สวัสดีครับเพื่อนพี่ครับ เพื่อนพี่ครับแมลงดื้อยาครับ แต่ก่อน อันนี้ผมใช้มาหลายอย่างแล้วครับ แต่แต่ก่อนผมใช้ครับแมลงดื้อยาครับเพิ่งนึกได้ครับ ใช้เซฟวินแล้วครับ เพื่อนพี่ครับ ดูครับ อันนี้เป็นความรู้นะครับเพื่อนพี่ครับใช้เซฟวินครับเป็นยาดูดซึมครับ ตอนนี้ผมใช้เซฟวินแล้วครับเพื่อนพี่ครับ แมลงดื้อยาครับ ฉีดพ่นนะครับ ก่อนดื้อยาเอาอยู่ครับ เลยลืมนึกถึงเซฟวินครับ เป็นความรู้นะครับเพื่อนพี่ครับ ดูครับ กินใบหมดเลยครับ ยาทุกตัวใช้มาหมดแล้วครับแต่ก็ยังไม่เห็นหยุดเลยครับอันนี้ลองใช้เซฟวินแล้วครับ แต่ก่อนเคยใช้ยาทุกอย่างมาแล้วครับแต่ไม่อยู่เลยครับ ดูครับกินยอดครับหมดเลยครับ ดูครับใบเสียหมดเลยครับ ทุกปีผม พอแมลงดื้อยาครับผมจะหันมาใช้เซฟวินครับ ดูครับ ยอดพังหมดเลยครับ เสียหมดเลยครับ นู่นครับกำลังฉีดพ่นแล้วครับใช้เซฟวินครับเพื่อนพี่ครับเดี๋ยวถ้าหากว่า มันเพลี้ยตายเพลี้ยอะไรครับเดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูครับ นู่นครับกำลังพ่นกันอยู่นั่นแหละครับ เพื่อนพี่ครับ พอเห็นหลายสวนแล้วครับ มันดื้อยาครับยาอะไรก็เอาไม่อยู่ครับ ตอนนี้ผมใช้เซฟวินแล้วครับ ดูครับคนงานกำลังพ่นอยู่ครับ อันนี้พยายามย่องย่องเดินมาแล้วครับ ยังเดินไม่ไหวแล้วครับ ก็เลยมาออกมา บอกเพื่อนๆพี่ๆครับที่ทำสวนทุเรียนครับแมลงดื้อยาครับ ผมเพิ่งนึกได้แล้วครับใช้เซฟวินครับ นู่นครับ คนพ่นผมครับ ใช้ยามาหลายตัวแล้วครับแต่ไม่อยู่เลยครับ อันนี้ผมทดลองเซฟวินแล้วครับ เพราะว่าเซฟวินเป็นยาดูดซึมครับ กินตายครับ ไม่ไม่ไหวแล้วครับไปถ่ายตรงนี้แล้วกันนะครับ ปีนี้แมลงดื้อยามากครับ ฉีดไม่อยากจะตายเลยครับ ครับเพื่อนพี่ครับถ้าหากว่าเพลี้ยตายอะไรตายครับเดี๋ยวผมถ่ายดูใหม่ครับ นี่ครับ ลูกน้องผมฉีดกันใหญ่แล้วครับ นู่นครับอีกคนลากสายครับ ยังมีป่านู้นนี่ครับ ฉีดสองสายเลยครับ เจ็บก็ ยังทนถ่ายเพื่อนพี่ดูอยู่ครับ พอเพียมันดื้อยาครับแก้ยากครับ ผมพยายามแก้แล้วครับ ใบเสียหมดเลยครับ ดูครับ อันนี้ทดลองเซฟวินแล้วครับ เป็นความรู้นะครับเพื่อนพี่ครับ ถ้าหากว่าตายดีๆเดี๋ยวผม ถ่ายไปให้เพื่อนดูอีกครับเพื่อนพี่ดูอีกครับ ครับเพื่อนพี่ครับงั้นขอจบวิดีโอแค่นี้นะครับ